Momen S36 กับ Momen Ninja ตัวไหนเจ๋งกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการใหม่ของ Moment Studio นะครับ กับรายการที่ชื่อว่า Moment Talk ครับ ก็รูปแบบรายการใหม่นี้ก็จะเป็นแนวพูดคุยสบายๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานสกูตเตอร์ หรือตอบคำถามที่หลายคนทักเข้ามาถามกันเกี่ยวกับ Momen Scooter นะฮะหรือเรื่องราวที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์ก็จะเอามาเล่าให้ฟังกันแบบสบายๆนั่นเองนะฮะ ฉะนั้นถ้าใครอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าลองคอมเมนต์แนะนำเรามาได้ เกิดว่าน่าสนใจพอเดี๋ยวเราจะดึงมาทำเป็นคอนเทนต์แบบนี้ให้ดูกันนะฮะอ๋อแล้วก็รายการนี้นะครับ นอกจากจะมีใน Facebook YouTube ของ momen แล้วก็ยังมีใน TikTok ด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันได้นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กับคำถามที่พบบ่อยนั่นก็คือ Momen Ninja กับ Momen S36 เลือกคันไหนดี หลายคนที่มีคำถามนี้อยู่ในหัวแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกคันไหนดี ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า 2 รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ momen อาจจะเพราะเป็นรุ่นที่อยู่ในช่วงราคาที่ใกล้ๆกันนั่นเองนะฮะ ก็เลยทำให้ตัดสินใจยากนิดหนึ่งสำหรับผมนะสกูตเตอร์แต่ละคันเขาให้ประสบการณ์ที่แตกต่างกัน แต่ละคนก็จะชอบ feeling การขับที่แตกต่างกันออกไป ก็เหมือนกับของอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลง หนัง เสื้อผ้าของใช้อื่นๆ หรือแม้กระทั่งรถยนต์ แต่ละคนก็จะชอบกันคนละแบบ เวลามีคนให้ผมฟันธงว่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนดีกว่ากันเนี่ยผมเลยค่อนข้างจะตอบลำบากนิดหนึ่งก็ได้แต่บอกเป็นลักษณะของจุดเด่น จุดด้อยของรุ่นนั้นๆ ให้ไว้ไปตัดสินใจกันนะครับซึ่งอย่างผมเองเนี่ยก็พอจะมีโอกาสได้ลองสกูตเตอร์มาบ้างนะครับหลายรุ่นเหมือนกันอย่างรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปๆเองก็อาจจะเคยเป็นเจ้าของแล้วก็ได้ลองมาบ้างนะฮะซึ่งก็บอกว่าแต่ละรุ่นเนี่ยให้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันจริงๆ ฉะนั้นเวลามีคนถามคำถามแบบนี้ผมก็มักจะบอกจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละรุ่นให้ฟัง แล้วก็น้องๆที่ดูแลลูกค้าที่ช็อปเหมือนกันนะครับผมก็มักจะบอกเขาว่าเราให้ข้อมูลไปแล้วก็ไปให้ลูกค้าตัดสินใจเอาเอง มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ 1 แนววัสดุ Momen Ninja ใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมทั้งคัน ในขณะที่ Momen S36 ใช้วัสดุที่เป็นเหล็กเคลือบกันสนิมในชิ้นส่วนที่ต้องการการรับน้ำหนักได้สูง และใช้เป็นอลูมิเนียมสำหรับชิ้นส่วนที่ต้องการการรับน้ำหนักที่ดีรองลงมา ความแตกต่างก็คือ Momen Ninja จะมีน้ำหนักที่เบากว่า ส่วน Momen S36 ก็จะแข็งแรงมากกว่า ซึ่งรับน้ำหนักผู้ขับขี่ได้ถึง 200 กิโลกรัม ในขณะที่ Momen Ninja รับได้ 150 กิโลกรัม 2. รูปทรงของ Momen Ninja ออกแบบมาให้ดูสปอร์ตปราดเปรียว ส่วน Momen S36 ออกแบบมาให้ดูแข็งแรงดุดัน 3. กำลังการขับขี่ ทั้ง Momen Ninja และ Momen S36 รุ่นปัจจุบันเป็นระบบขับขี่แบบ sine wave แล้วทั้งคู่ เลยไม่ต้องกลัวเรื่องการกระชากตอนออกตัวจนควบคุมยาก เสียงมอเตอร์เงียบกริบแต่ทรงพลัง สามารถออกตัวล้อฟรีแบบปรี๊ดๆได้ทั้งคู่ หรือจะออกตัวแบบนุ่มนวลก็ได้ในขณะที่ขับแบบ 2 มอเตอร์ด้วยกำลังขับเต็มกำลังด้วยปลายนิ้ว แต่ Momen S36 จะแรงกว่าเพราะว่าสเปคสูงกว่านั่นเอง 4. Momen Ninja เส้นผ่าศูนย์กลางยางรวมล้ออยู่ที่ 10 นิ้ว ในขณะที่ Momen S36 อยู่ที่ 11 นิ้ว ล้อใหญ่กว่าก็เกาะถนนมากกว่าทรงตัวดีกว่า และสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้าล้อ 11 นิ้วจะมีลายยางให้เล่นหลากหลายกว่า แต่ถ้าใครชอบรูปทรง Momen Ninja คุณสามารถอัปเกรดชุดแต่ง Ninja Warrior เป็นแบบล้อ 11 นิ้วได้ด้วย 5. ระบบช่วงล่างสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้า Momen Ninja และ Momen S36 ผมจัดอยู่ในสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่มีช่วงล่างดีมากๆทั้งคู่ แต่ถ้าให้เทียบกันโช้คเดิมๆที่ติดรถมาผมให้ Momen S36 เป็นช่วงล่างที่นุ่มนวลกว่า แต่ Momen Ninja ออกแบบช่วงล่างมาให้สามารถอัปเกรดได้ คุณสามารถใส่ได้ทั้งแบบโช้คลมและก็โช้คน้ำมัน ซึ่งหลังจากอัปเกรดแล้วเนี่ยผมยกให้ช่วงล่างแบบ Momen Ninja เนี่ยเป็นช่วงล่างของสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ดีที่สุด เพราะนอกจากจะนุ่มนวลแล้วยังสามารถปรับ rebound ได้ด้วย 6. ระยะทางของ 2 รุ่นนี้ทำได้พอๆกันทั้ง Momen Ninja และ Momen S36 ตัวเริ่มกับ Momen Ninja Max และ S36 ตัวท็อป แต่ Momen S36 จะมีอีก 2 รุ่นอยู่ตรงกลางให้คุณได้เลือกด้วย 7. สำหรับสายแต่ง 2 รุ่นนี้ Momen จัดชุดแต่งไว้ให้เล่นแบบเต็มๆ มีเอกลักษณ์สวยเด่นเนียบเรียบหรู ไม่เหมือนใครแน่นๆ ทั้งแบบเสริมสมรรถนะ และแบบเพิ่มความสวยงาม วิบวับก็มี เรื่องชุดแต่งไว้ใจเราเลย 8 ถ้าใครชอบความแรงหรือเล็งการอัปเกรดด้วย Momen Core ไว้ 2 รุ่นนี้สามารถอัปเกรด Momen Core ได้ทั้งคู่แบบแรงจัดๆ แต่ Momen S36 จะสามารถอัปเกรด Momen Core ได้สเปคที่สูงกว่า เพราะ body ขนาดใหญ่กว่า มีพื้นที่ให้ลงระบบได้มากกว่านั่นเอง ทีนี้คุณก็น่าจะพอมีข้อมูลไว้ตัดสินใจได้บ้างแล้วสำหรับ 2 รุ่นนี้ว่าถูกจริตแบบไหน อย่าลืมนะครับถ้าคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์เจ๋งๆ อย่าลืมทักมาหาเราได้ที่ Momentech ทุกวันนะฮะ รับรองว่าสุดสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือใครอยากจะให้เราทำคลิปพูดคุยเกี่ยวกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าเรื่องอะไร ก็ลองแนะนำมาได้ที่คอมเมนต์ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ